ก็ดูต่อไปแล้วกันนะครับ ว่าขู่แล้วจะได้อะไร โมโหด้วยนะขู่ด้วยนะ เขาไม่พอใจอย่างมากนะครับ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องฆาตกรเนี่ย <laughs> ที่ไปว่าเขา นะ ที่ว่าช่างใหญ่ยังว่าได้ เห็นไหม ที่โดนตำหนิบ้างโอ้แค้นนะครับแม่น้องไส้แค้น พี่โดนว่าที่โดนกล่าวหาบ้างทนไม่ไหวนะครับ ที่ว่าช่างใหญ่ฆาตกรอย่างงู้นฆาตกรอย่างนี้ นะเขาก็ยังเฉยๆเขายังเฉยๆแต่ตอนนี้ตัวเองโดนโอ้โหเด้นนะครับเด้น <laughs> ออกมาชักเลยครับออกมาดิ้นนะโอ้โหนะ นะออกมาดิ้นใหญ่นะครับโมโหคราวนี้ ข่มขู่นะครับบอกว่ากูจะเล่นมึงทั้งครอบครัวเขาว่างั้น ยกเว้นลูกนอกไส้คนเดียว <laughs> ด่าต้นตระกูลเขาเสียหายว่าเลี้ยงลูกยังไง สอนสั่งยังไง สอนแบบไหนยังไง พูดไปเนี่ย FC นะบอกได้เลยพูดไปเนี่ยมันก็กระทบอีกคนหนึ่งอยู่ดี กระทบลูกนอกไส้อยู่ดี คุณด่าต้นตระกูลเขาเนี่ยด่าครอบครัวเขาแบบนั้น ถามว่ากระทบไหมมันกระทบเต็มๆอยู่แล้วเขาเชื้อสายเดียวกัน ถามว่าไม่กระทบหรอก็กระทบอยู่แล้ว ถึงเขาจะฝืนอมขมกลืน แต่มันก็กระทบในด้านจิตใจอยู่แล้วเพราะว่าคุณก็สปีชีส์เดียวกัน DNA เดียวกันไม่กระทบได้ยังไง เห็นไหม ถูกต้องครับมีแน่นอน การฉลองนะ <laughs> มีฉลองแน่นอน หวานกรอบเขาว่าอย่างนั้นหวานเจี๊ยบ ดูเอาแล้วกันหวานเจี๊ยบ โอ้โหนะแต่หวานเจี๊ยบคงไม่ได้อีกนานอาจจะขมนะคราวนี้ขมคอเลย เจองานหน้าเข้าไปนี้อาจจะขมคอนะ เอาจริงๆอาจจะขมคอเลยล่ะ ลำบากแล้วนะครับตอนนี้นะ FC นะ คือเขาบอกว่า อย่าให้รู้แล้วกันเขาว่างั้นโอ้โหแม่นอกไส้ขู่น่าดูอย่าให้รู้ว่าผิดตรงไหนยังไงผิดอะไร เขาจะไปเจาะไปขุด ไปขุดมาไปเจาะมาไปขุด ไปหามา จะเล่นงานให้ได้ไม่ว่าใครโอ้โหตอนนี้คือว่างาน คือวิญญาณนะครับวิญญาณความโหดร้ายแสดงตัวออกมาอย่างชัดเจน แม่นอกไส้นะ แสดงตัวออกมาอย่างชัดเจนว่าเขาเป็นแบบไหนยังไงเขาแค้นฝังหุ่นแค่ไหน ที่ด่าเขามาต้อง 3-4 ปีนะ เขาไม่ได้โต้ตอบเลย แต่ตอนนี้ทนไม่ได้ครับ พอโดนด่าโดนตำหนิว่าเนี่ยทนไม่ไหวครับคุณด่าเข้ามา 3-4 ปีแล้ว ด่าฆาตกร เห็นไหมคุณก็ด่าเขาได้ ใช่ไหม ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นใช่ไหม ใช่ คือไม่รุ่งหรอกแอดบอกได้เลยไม่รุ่งหรอกถ้าเป็นอยู่อย่างนี้นะ ไม่มีคำว่ารุ่งมีแต่จะถดถอย เอาจริงๆมีแต่ถดถอย กองเชียร์ก็เชียร์กันไปแล้วกัน FC บอกได้เลยกองเชียร์ก็เชียร์กันไป มันได้อรรถรส <laughs> แพ้ชนะก็เย้วกันไปนะ มันมีแพ้มีชนะ FC ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะมันมีแพ้มีชนะ ชนะบ้างแพ้บ้าง แพ้ก็ดีใจกันนะครับ ก็ไปถล่มฝั่งตรงข้ามถ้าแพ้ แต่ตอนนี้ ฝั่งตรงข้ามคือใครล่ะใช่ไหม จกนาก็อยู่คนเดียวอยู่แล้ว จกนาก็อยู่คนเดียวอยู่แล้วปัจจุบันเนี่ย ใช่ไหม ก็ไม่มีปัญหาอะไร นี่แหละ อยากจะให้อยาก สวัสดีคุณโยโย่นะครับ พึ่งบกนะครับสวัสดีครับผม ใช่ป่าไม้ยังรออยู่ใช่ไหมดอกอ้อ มันไม่มีทางรู้ ใช่ครับผม ไม่ต้องกลัวหรอก คุณดอกอ้อไม่ต้องกลัวหรอก จกนาก็มีความลับเยอะ ให้เขาเปิดเผยมาดีกว่างานนี้ แอดว่านะมันศักดิ์ศรีนะ แพ้ไม่ว่านะเสียเงินก็ไม่ไหนมีปัญหาอะไร แต่เสียศักดิ์ศรีนี่สิโอ้โหพวกนี้ถล่มกันดูไม่จืดเลยล่ะ <laughs> ขึ้นกันหลายช่องเลยถล่มเลยถล่มจกนาครับโอ้โหรายงานด่วนรายงานด่วนนะครับ รายงานด่วนอย่างเดียว ประกาศให้โลกรู้ว่า แพ้แล้วนะ ชนะไปครึ่งตัวแล้ว เปิดมาเลยใช่ไหมเรารอฟังอยู่ ทุกคนก็รอฟังอยู่แล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนบอกได้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนรอฟังทั้งนั้น ขอให้มันมีเหตุและผลนะไม่ใช่พูดกันใส่กันเอามันปากไม่ใช่นะ ให้มันมีเหตุผลให้มันมีหลักฐานอย่างนี้นะโอเคเลย รอดูกันต่อไป รอดูกันต่อไปเรื่องต่อไปนะคดีต่อไปรอกันต่อไป มันได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง โดนแล้วโดนไปแล้วไง <laughs> โดนไปเรียบร้อยแล้ว แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ศักดิ์ศรีเนี่ยมันต้องลบล้างกันให้ได้นะ สวัสดีครับคุณแม่เพนนะครับ ใช่ไหม มัน เทประจำนั่นน่ะสิแอดก็ไม่ค่อยเชื่อมันตรงนี้แหละ <laughs> แต่บางอย่างก็พอได้อยู่นะบางอย่างเนี่ยอย่างบางอย่างเรื่องป่าเรื่องอะไรเนี่ยก็พอได้อยู่นะ แต่เรื่องหลักเนี่ยมันยังไม่ได้ไงยังไม่ขาดพอ เรื่องหลักมันยังไม่ชัดเจนแต่เรื่องที่เรื่องทางเรื่องอะไรเนี่ยพอได้อยู่พอเข้าใจได้มันพอสมเหตุสมผล พอสมเหตุสมผลแต่เรื่องอื่นเนี่ย เรื่องคดีหลัก ไม่ได้ยังไม่พอแต่เรื่องรองเนี่ยได้อยู่ พอจะเชื่อถือได้ประมาณหนึ่ง เพราะมีหลักฐานมาอ้างอิง หลักฐานมาโชว์ให้เห็นว่านี่ไงหลักฐานนี่ไงนี่ไงนี่ไง อันนี้เราเชื่อถือได้ แต่คำพูดอย่างเดียวมันไม่เพียงพอ ใช่ไม่กล้าเปิดเผยบอกแอดว่าเขากลัวแหละเพราะว่าถ้าเกิดเปิดเผยเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยคนที่จะโดนเยอะนะ มันหลายคนหลายหน่วยงานหลายองค์กรน่าจะบอกไว้เลยมันกระทบกระเทือนหลายอย่าง ถ้าคุณไม่เจ๋งจริงเนี่ย นะคุณไม่ดับเครื่องชนจริงๆเนี่ยคุณไม่กล้าแบบเสี่ยงตายจริงๆเนี่ยคุณอาจจะไม่กล้าเปิดก็ได้ แต่ถ้าคุณสละแล้วชีวิตนี้นะคุณเปิดไปเลยถ้าคุณสละชีวิตนี้ไปแล้ว ตายเป็นตายก็ไม่สนใจแล้วเนี่ยอันนี้จบ อันนี้เราจะเข้าใจได้ แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะคิดว่าคุณยังอยู่ ต่อไปคุณยังคิดว่าอยากจะอยู่แบบนี้ต่อไปอยากจะมีชีวิตอยู่เอาพูดง่ายๆก็เปิดไม่ได้เต็มที่ ถูกไหม เพราะเปิดไปแล้วเนี่ยมันกระทบ หลายชิ่งเลยมองตรงกระทบหลายชิ่งเพราะฉะนั้น คำพูดอย่างเดียวมันก็ฟังไปเฉยๆอย่างนั้นแหละ ถ้าไม่มีหลักฐานมาประกอบ <coughs> กดให้แล้วนะครับ คุณน้ำคำเขียวนะครับ นันทนานะครับสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม นี่แหละนะครับ FC ดูกันไปลุ้นกันไปนะครับมันนะครับงานนี้ พอจกนาพลาดนี่พวกลุมกระทืบเลย <laughs> อะไรเนี่ยคุยเรื่องอะไรเอาจกนาพลาดแล้วไงจกนาแพ้ไงงานนี้ แพ้แล้ว ยังไงก็หนีไม่พ้นหรอกคุณวันยังไงก็หนีไม่ได้หรอก ยังไงก็ไม่ได้หรอกหนีไม่ได้หรอก คือคุณทำอะไรไว้ยังไงเนี่ยยังไงเขาก็ตามอยู่ดีเนี่ย ไม่ใช่คดีแพะนะครับ FC ไม่ใช่คดีแพะอันนี้คดีหมิ่นประมาท หมิ่นประมาทนะไม่ใช่คดีแพะนะไม่คนละเรื่องนะ คนละคดีนะ คนละคดีคดีหมิ่นประมาทอันเนี้ยที่เขาด่ากันก่อน ด่ากันไง คดีก่อนคดีแบ๊ะอีก ก่อน คดีเนี้ย ก็ตัดสินก็คือเขา สืบพยานกันมาก่อนหน้าแล้ว เด็กวัดใช่ไหม แล้วคดีป่าจกนาจะได้คาย ของดีๆใช่ <coughs> เพราะว่าคดีป่าเนี่ย นะคดีที่เนี่ย จกนาเขาตอนนั้นน่ะเขายังเป็นพันธมิตรกันอยู่ FC เขาเป็นพันธมิตรกันอยู่ ถูกไหม พอเขาเป็นพันธมิตรขานี้เขาก็ชอบถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายนั่นถ่ายนี่อยู่แล้วถูกไหมอันนี้นี่แหละ มันเป็นหลักฐานที่เด่นชัดมาก แล้วเขาคงจะต้องเอาไปเปิด <laughs> เขาจะต้องเปิดให้เราเห็นนะครับนะเปิดให้เราดูเพิ่มขึ้นไปอีกแต่ตามหลักนี่เราก็รู้ประมาณนี้อยู่แล้ว แต่จะมีอะไรลึกกว่านี้หรือเปล่าแอดยังไม่รู้หรอกแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เปิดให้ดูว่า รถไถยังไงแมคโครยังไง ทำตรงไหนยังไง เห็นไหม ที่ตรงไหนยังไง จกแล้วเอาดินไปไหนนะอะไรยังไงเนี่ย อันเนี้ย จกนาเขาจะรู้ดีบอกได้เลยเขาจะรู้ดี เพราะฉะนั้น ต้องให้จกนาเป็นคน อธิบายแล้วล่ะ เพราะตอนนี้เขาก็โดนยำซะโอ้โห ร่างกายสะบับสะบอนยิ่งกับไปขึ้นไทยไฟมาเลยตอนนี้นะ <laughs> ร่างกายสะบักสะบอมเลยกันพวกลุมกระทืบนะครับ ไม่รู้จะกลับมาไหวหรือเปล่า สรุปวันนี้ใครชนะล่ะ จกนาแพ้นะสิ จกนาแพ้ ใช่ครับผมตามนั้นเลยนะครับ มากดไลค์ให้แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะนะครับขอบคุณมากครับผม ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกัน ใครโดนนะครับ จกนาไงจกนาแพ้ไงศาลตัดสินไปแล้วให้ใช้ ชดใช้หนี้นะครับชดใช้ค่าปรับ ใช่คำสาบานคือกฎแห่งกรรมนะกฎหมายคุณอาจจะเลี่ยงได้นะแต่เจอกฎแห่งกรรมไปเนี่ยคุณลำบากแล้วล่ะบอกได้เลย มือลำบากแล้ว ใช่ เจ๊น้อยนะครับสวัสดีครับผม คุณลำบากแล้วบอกได้เลย คุณไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงเรื่องนี้ไปได้นะครับ ต้องทำอย่างไรก็ทำอย่างไรไม่ได้หรอกก็คือก็งานหน้าไง <laughs> งานนี้มันก็ผ่านไปแล้วก็เป็นงานงานไงเป็นเคสเคสไปแล้วกันเป็นงานงานไปงานนี้ก็ไม่เป็นไรม้วนเสือ แต่งานหน้าก็มีไง งานหน้ายังมีผลงานเขายังไม่หมดหรอกตรงนี้ ดูโฆษณาให้แล้วขอบคุณมากครับผม ใช่จกนาแพ้นะครับ ด่าได้สิ ก็ด่าได้แต่มันก็ต้องดูว่าด่าแล้วไปคาบเกี่ยวเขาหรือเปล่าแค่นั้นเอง เขาด่าเขาคุยนิทานไปแล้วมั้ง <laughs> เล่านิทานอย่างเดียว ด่าได้ ถามว่าเขาจะกลัวเหรอเขาไม่กลัวอยู่แล้ว เดี๋ยวเขามี FC ผู้ใหญ่ใจดีเขาเคลียร์ให้นะ เขาเคลียร์ให้เขาบ่ยั่นหรอกนะเขามีหน้าที่รบต่อไปนะสู้ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่สู้เต็มที่ ไม่เผาผีอยู่แล้วไม่ต้องถามนะครับ ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบ ขาดกันไปเลยนะ <laughs> ขาดกันไปเลยตอนนี้